คู่ก่อนหลายๆคนโยงว่าเราอ่ะเป็นมือที่สามพี่เวียกับเบลล่าครับ
นาฬิกาคู่เหรอครับ
เออ
เออสถานการณ์
อ๋อครับ
ค่ะอ่ะ
นาฬิกานี้ท่านได้แต่ใดมาครับ
ยังไม่ได้เห็นเลยครับอันนี้มีคนให้มาคนให้มา
วันที่ไปดูตอนจบอะค่ะ
อ๋อนาฬิกาคล้ายๆกัน
อืม
ครับแต่ต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ
เอาเหรอเออ
แต่ไม่ได้ซื้อคู่กันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเจมส์
ไม่มีครับไม่ได้ซื้อคู่กันแน่นอนครับ
แล้ว moment กัดไหล
ครับก็เป็นฟินละครครับก็เป็นตอนจบอะไรอย่างเงี้ยแต่กลับไม่โดนครับประกาย
ได้คุยกับเบลล่าหรือยังครับที่มีคนจับผิดเรื่องนาฬิกาแล้วเราก็ไปเป็นมือที่สามเขาด้วย
ยังไม่ได้คุยเลยครับ
อืม
ก็ยังไม่รู้เรื่องกันมั้งครับคือผมไม่รู้เรื่องไม่รู้เขารู้เรื่องหรือเปล่านะครับ
แอบงงไหมครับอยู่ดีก็โดนโยงเป็นแบบว่าทำรักร้าวพี่เวียกับเบลล่าอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เขาก็ยังแบบสัมพันธ์ดีอยู่
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าคนคิดยังไงครับ
ความสัมพันธ์ของเรากับเบลล่าตอนนี้คือยังไง
ก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันครับแน่นอน
จะไปมีสานต่อพัฒนาอะไรนี้ไหมคะแบบสนิทกันมาก
โอ้ยไม่มีอยู่แล้วครับแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันครับ
อ่ะค่ะเรื่องวันนั้นที่ไปรางวัลไปรับรางวัลแล้วมีคนวิจารณ์เรื่องชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบมันไม่ปังอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ
ไม่เห็นยัง
มันแบบ อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้เห็นครับเพิ่งรู้เมื่อกี้นี่เองเหมือนกันครับ
เออจริงๆวันนั้น
ไม่ได้เสีย self ครับ
จริงๆชุดวันนั้นคือเรายังไงคะมีจัดเองหรือว่ายัง
เราเลือกเตรียมกันยังไง
ครับก็มีคนจัดให้แล้วก็เลือกไปครับใช่
พอคนวิจารณ์เรื่องชุดแล้วเรารู้สึกแบบยังไงคะเสร็จมีแบบ
หน่อยไหม
เออน้อย
ไม่น้อยไม่น้อยครับเดี๋ยวรอบหน้าแต่งไปให้ปังกว่านี้นะครับ
เหมือนเรื่องแต่งตัวนี้เราซีเรียสอะไรอย่างงี้ไหมคะเวลาออกงานแต่ละที
คือจริงๆแล้วก็มีคนที่คอยดูแลให้นะครับแล้วผมก็ไม่ได้ซีเรียสมากขนาดนั้นนะครับก็คือเราใส่อะไรก็ได้ใช่ครับแต่ว่าก็ถ้าเกิดว่าได้คอมเมนต์อย่างนี้มาเดี๋ยวรอบหน้าก็ได้แต่งตัวให้มันดูดีขึ้นแล้วก็แต่งตัวให้ดีขึ้น
ตัวสไตลิสต์เองเรามีค่อนข้างเครียดไหมครับเพราะว่าเขาก็จะด่าไปถึงว่าทำไมถึงจัดให้เราแบบอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ไม่เหมาะเลย
คนที่จัดชุดให้เราแบบ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับผมว่ารอบหน้าก็ยังมีจะได้เปลี่ยนแนวบ้างครับผม
มีแบบ เอาปรับผมก่อนปรับผมก่อน
โอ้มีปัญหากับผมมาก
มีแบบครั้งไหนที่เรารู้สึกแบบไม่มั่นใจไหมคะเวลามีคนจัดชุดให้
อะไรนะครับ
มีแบบครั้งไหนที่รู้สึกไม่มั่นใจไหมแบบชุดที่เขาจัดให้
ก็ไม่ได้มีขนาดนั้นครับผมก็มีแค่แบบว่าเรื่องแบบเฮ้ยสั้นยาวแบบว่ายาวไปสั้นไปครับไปอะไรอย่างเงี้ยครับมีแค่นี้เองแล้วก็ตรงนั้นก็ไม่มีครับ
เราไม่เสีย self เนาะ
ไม่เสีย self แน่นอนครับ
อ่า
แต่เสีย self ตอนผมเนี่ยแหละครับ <laughs> ไม่มาก
โอเคนะคะ